เครื่องเคลือบฟิล์มลามิเนตและเครื่องเคลือบฟอยล์ FM สามแปดสอง S เป็นเครื่องเคลือบชนิด ทู in วัน สามารถเคลือบฟิล์มลามิเนตและเคลือบฟอยล์ได้ภายในเครื่องเดียว สามารถเคลือบวัสดุที่มีความกว้างสูงสุด สามสิบแปด เซนติเมตร สามารถปรับอุณหภูมิในการเคลือบฟอยล์ได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และยังสามารถปรับความเร็วของลูกกลิ้งในการเคลือบได้หลายระดับ เพื่อให้เหมาะสมกับชิ้นงานชนิดต่างๆ สามารถปรับแรงกดลูกกลิ้งได้หลายระดับ เพื่อให้เหมาะสมกับความหนาของวัสดุชนิดต่างๆ ลูกยางความร้อนผลิตจากวัสดุทนความร้อนเกรด เอ ทั้งลูกบนและลูกล่าง ในรุ่น FM สามแปดสอง S มีชุดเก็บม้วนฟอยล์ด้านหลังเครื่อง เพื่อความสะดวกสบายและความต่อเนื่องในการใช้งาน และทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติเด่นของเครื่องเคลือบฟิล์มลามิเนตและเครื่องเคลือบฟอยล์ FM สามแปดสอง S